ขอบคุณครับ ก็ฝากฝากตัว คุชชั่นนางฟ้าที่หลิงเป็นพรีเซนเตอร์นะคะ ฝากด้วยก็วันนี้ดีใจมากที่ได้เจอทุกคนแล้วก็สื่อมวลชนด้วย แล้วก็หิวข้าวนิดหน่อย
ชอบเอาอีกเอาอีกบอกอีกเล่าอีก
ก็อย่าลืมไปเลือกเฉดสีกันนะคะฮะ
สีอะไรพี่ข้างหน้าถามสีอะไรสีอะไรนะครับพี่
โดวิลครับ
โดวิล
หลิงหลิงใช้สีโดวิล
เออโดวิล
ตอนนี้หลิงใช้โดวิลแต่ไม่ไม่ต้องตามหลิงก็ได้ ไปเลือกที่เคาน์เตอร์ อย่างที่เมื่อกี้พี่พี่ทีคุณทีเขาสอนเทคนิคแล้ว อย่าลืมนะ ถ้าผิดเบอร์ก็บอกเพื่อนด้วย แต่ไม่แต่แต่ปัญหานี้จะไม่เกิดขึ้นที่ NARS นะคะ เพราะว่าเขาออกแบบเฉพาะให้ผิวเอคนเอเชียอย่างเรา ใช้แล้วดูดูกลืนกับผิวเราเลย แน่นอนว่าไม่มีปัญหานี้เกิดขึ้น เพื่อนจะได้ไม่ทัก อย่าลืมไปลอง
ครับ
ครับผม
ลืมไหมฮะ ไม่ลืมอยู่แล้ว โดยเฉพาะชื่อของคุชชั่นนางฟ้าของเราก็คือ Light Reflecting <laughs> พี่คณะพี่คณะบอกว่าคืนนี้ละเมอแน่นอน คืนนี้ละเมอยังไงก็ต้อง